เรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ข้างๆกับโรงพยาบาลอภัยภูเบศรข้างในก็เป็นพิพิธภัณฑ์เครื่องยาแล้วก็สมุนไพร สมัยโบราณ สมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตึกก็ยังเก่าๆสไตล์ ยุโรปมีการ renovate ใหม่ แล้วก็บางส่วนก็ยังเป็น สีเก่ามีศิลปะเก่าที่เราเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ แล้วก็มีพี่ให้คำแนะนำ นะครับ ตลอดเส้นทางที่เราไปเยี่ยมชมเลย ตึกนี้มีทั้งหมด 2 ชั้น ศิลปะการ ทาสีการเพ้นลายการทำตกแต่งกรอบของหน้าต่างประตูหน้าต่างเนี่ยสวยมากๆนะครับ ตึกเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นโรงพยาบาลนะครับ สมัยที่มีศึกสงครามของอินโดจีนนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลเก่า แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยนะครับเขาก็ได้ย้ายกลับกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว แล้วก็มีเครื่องที่เอามา ตั้งโชว์ให้ความรู้กัน นี่ก็คือเป็นภาพรวมของตึกของเขานะครับ นี่เรามาอยู่ด้านในกันแล้ว นะครับ ดู chandelier ดู ประตูดิครับ เป็นประตูไม้ นะครับ สวยมากๆเลย ลูกปัดธราวดี จัดแสดงโชว์ แล้วคุณดูตู้ไม้ดิครับ ไม้แกะสลัก เห็นปะไม้แกะสลักโอ้โหนี่ก็เป็นนาฬิกาโบราณนะครับ ก็จะมีตรงเนี้ยนะครับ เป็นลูกตุ้มในการ แกว่งไปแกว่งมานะครับทำให้นาฬิกาเนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งได้ ครับ แล้วก็สามารถ ตั้งเป็นนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะแบบเนี้ย เข้ามาข้างใน ตาลปัตรนะครับกับไม้เท้านะครับที่เป็น ที่ระลึกนะครับ ขอสับช้าง โอ้นี่มันของเก่าของนั้นเลยเนี่ยนี่ที่สำคัญเลยพี่อันนี้นะครับ อันนี้เป็นปืนนะครับ ของพนักงานรักษาความปลอดภัย เป็นปืนลูกซองนะเนี่ยลูกซองปั๊มสมัยโบราณ คือคนสมัยโบราณเวลาเขา ดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ สถานที่ต่างๆเนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็นปืนลูกซองนะครับ เพราะว่าปืนลูกซองเนี่ยไม่ต้องเล็งเลยนะครับ ไม่ต้องมีความแม่นขอให้ ปลายกระบอกลำกล้องเนี่ยไปที่โจรผู้ร้ายแล้วก็เหนี่ยวไกแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือปืนลูกซองสมัยโบราณพานท้ายนี่เป็นแบบไม้เลยเนี่ยสวยมากๆไปปั๊ม action ตู้นิรภัยนะครับ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร เก่ามากๆเลยนี่ เครื่องเล่นเสียงสมัยโบราณนะครับ เห็นปะอันนี้คือลำโพงนะดอกลำโพง มันจะคล้ายๆกับต้นลำโพงเลยนะที่มาว่าคำว่าลำโพงเขาจะเหมือนกับดอกลำโพง แบบนี้นะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นเสียงนะครับที่เขาใส่เอาไว้ แล้วตรงจานเนี่ยเขาก็จะหมุนนะครับ ตรงแผ่นเสียงเขาจะมีเหมือนกับเป็นปากนกนะครับ มาจิ้มไว้ตรงเนี้ย และเวลาที่เขาหมุนเนี่ย เสียงถ้าสมมุติว่ามันไม่ตกร่องเนี่ยมันก็จะ smooth ไป แต่ถ้าแผ่นเสียงแผ่นไหนเนี่ยถ้าเก็บไม่ดีนะครับ มันก็จะมีการเบี้ยว การชำรุดเสียงก็จะกระตุกเสียงแผ่นเสียงตกร่องนะครับ อันนี้คือที่มานะครับ แล้วก็อันนี้ที่บ้านคุณยายผมก็มีด้วยนะครับ เป็นลำโพงเล่นเสียงแบบนี้คลาสสิกโบราณมากๆ หายากนะหาดูยากเลยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นชั้นที่2นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งของบริษัทบุญยรัตน์เวชโรงงาน อันนี้เป็นแบบจำลองนะครับ ไม่ใช่บริษัทจริงนะครับ ก็มาดูกันว่า ที่นี่เขามีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นเครื่องบดยานะครับ เวลาที่เขาเอาสมุนไพรเนี่ยมาใส่นะครับ แล้วก็ จับสองแขนแล้วก็ถูบดไปบดมาให้มันละเอียดนะครับ เป็นรางบดยา ตรงนี้ก็เป็นรางไม้หั่นยาสมุนไพรนะครับ เนี่ยเห็นมีดไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นมีด นี่นะครับ นี้จะเป็นมีดนะ ก็ยกขึ้นแล้วก็หั่นยาสมุนไพรขึ้นอยู่กับความยาวของสมุนไพรนะครับ ถ้าต้นไหนยาวมากเราก็ใช้รางยาวๆนะครับ ต้นไหนไม่ยาวก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จับแล้วก็หั่น พอหั่นเสร็จก็จะออกมาเป็น ยาสมุนไพรที่ถูกหั่นละปลายทางตรงนี้นะครับ ต่อมา มีอะไรไหมนะ นี่อันนี้เป็นตัวอย่าง ยาแผนโบราณนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นพวกสิ่วขวานนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ ทำ ยาแผนโบราณนะครับ นี่ต้นกฤษณา ต้นกฤษณานี่แพงมากๆนะครับ ต้นกฤษณาประโยชน์ของเขาก็คือเขาจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็เอามาเป็นสมุนไพรเหมือนกัน ต้นกฤษณานะครับ ก็มีแก้ บำรุงโลหิตนะครับบำรุงร่างกายแล้วก็แก้อาการวิงเวียนศีรษะได้ด้วยนะครับ อันนี้คือไม้กฤษณานะ เป็นไม้ที่หายากแล้วก็ ราคาแพงนะครับ ไม้กฤษณานะ ส่วนอันนี้เป็นมีดสับยานะครับ นี่นะ ก็ยกขึ้นแล้วก็สับนะครับ ถ้าเป็นสมุนไพรที่ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะใช้มีดยกขึ้นแล้วก็สับนะครับ เห็นไหมครับ ยกขึ้นอย่างนี้แล้วก็สับ แต่ตรงนี้อันตรายนะ นี่อันตรายครับ น้องๆเด็กๆที่มาตรงนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า มีดเขาค่อนข้างคมนะครับเนี่ยเขาสับยาชุบนะครับ ก็จะได้เป็นสมุนไพรที่ ละเอียดนะครับ ถัดมาตรงนี้นี่อันนี้ นี่แบบนี้ครับ อันนี้ก็คือสมุนไพรที่เขาทำการ ตัดหั่นเป็นชิ้นๆๆเรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการตวงใช่ไหมตวงแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนัก แล้วก็ขายนะครับ ขายเป็นน้ำหนักเป็นกรัมนะครับไปนะครับ ให้กับสำหรับคนที่สามารถปรุงสมุนไพรตรงนี้ได้ ครับ แล้วก็อันนี้คือหม้อต้มนะครับ หม้อต้มเป็นหม้อกลั่น หม้อกลั่นไม้กฤษณานะครับ ซึ่งหม้อทรงเนี่ยมันจะคล้ายๆกับที่เขาไปกลั่นแอลกอฮอล์ กลั่นพวกสาโทต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ก็จะเอา วัตถุดิบเนี่ยลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการระเหยของไอน้ำ พอระเหยของไอน้ำแล้วมันก็จะมีการสกัดออกมาเป็น ตัว ยานะครับ ตัวยาหรือว่าตัวน้ำมันหอมระเหยนะครับแล้วก็ ไหลหยดมายังท่อตรงนี้ นะครับอันนี้คือท่อสุดท้ายละ ครับ นะฮะตรงนี้ก็เป็นชุด ของสมัยโบราณเลยนะครับเครื่องกลั่น น้ำมันหอมระเหยนะครับเขาเขียนมาอย่างนี้นะ ถัดมาตรงนี้ รางบดยาก็จับ2อัน2มือเหมือนกันแล้วก็บดไปนะครับก็จะเพิ่มความละเอียดสมัยก่อนคือเขาจะทำเป็นหินหมดเลยนะเห็นไหมครับข้างบนข้างล่างเนี่ย หินบดยารางบดยา แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะได้เป็นยาแบบนี้นะครับที่ผ่านการสกัดผ่านการทำกระบวนการวิธีการ การตัดการบดนะครับก็จะกลายเป็นขวดๆแบบนี้นะครับเขาก็จะมาเก็บแยกๆไป เห็นไหมฮะนี่ครับอันนี้ก็เป็น ว่านสมุนไพรนะครับที่ทำการตัดหั่นเป็นชิ้นๆนะครับใส่ขวดโหลแล้วก็แบ่งขายชั่งตวงขายเป็นแต่ละประเภทนะครับ ไว้สำหรับคนที่ปรุงยาได้นะครับก็ซื้อไปใช้ซื้อไปปรุง ด้านหลังนี้ก็เหมือนกันนี่อุปกรณ์ สมัยเก่าที่เขาใช้นะครับมีเครื่องตวงมีกล้วยนะครับแล้วอันนี้ก็ ขวดน้ำยาอุทัยยาอุทัยเนี่ยจะเอามาผสมกับน้ำดื่มนะครับหรือว่าเอามาทาปากก็จะมีเพิ่มความแดง ยาหอมเนี่ย ก็ใส่ขวดโหลแบบนี้นะครับ แล้วเวลามีลูกค้ามาซื้อเราก็ตวงขายไป โอ้เยอะมากๆครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดร้านขายยากันนะครับ และนี่คือบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมา <laughs> จำลองหยอกๆจำลองนะ เก่ามากๆเลยสวยมากๆเลย ชอบ อันนี้ก็คือมุมถ่ายภาพนะครับที่เราจะต้องเก็บให้ครบทั้ง3ประตู พี่เขาแนะนำมานะครับตรงนี้จะสวยมากๆเลย อ่ะสวยไหม ผมนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับที่ เหมาะแก่การถ่ายภาพนะครับ ผมจะยืนถ่ายภาพ